หลังเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนก็นำมาสู่การทบทวนหลาย ๆ เรื่องในสังคมนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องของเว็บปืนเถื่อน รวมถึงประเด็นของการแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานราชการที่สามารถเชื่อถือได้และรวดเร็วค่ะ กระทรวงดิจิทัลจับมือกับค่ายมือถือทดสอบระบบ Emergency Alert พัฒนาระบบเตือนภัยฉุกเฉินทุกรูปแบบ พร้อมสั่งปิดเว็บไซต์ขายปืนเถื่อน
การแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนนะครับ
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ทางกระทรวงเองเนี่ยได้ ได้มีการดำเนินการในเรื่องของ Emergency
เปิดเผยว่าค่ายมือถือ ร่วมพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยแบบเจาะจงหรือ Emergency Alert
Mobile Alert นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย
หลังเกิดเหตุยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน
ได้มีการทดลองใช้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริษัทเอ
โดยกระทรวงได้เดินหน้าจัดทำระบบ Emergency Alert
ไอ เอสเองเนี่ย ได้ทดลองทดสอบระบบที่เรียกว่า
ร่วมกับเอไอเอส
แอล บี เอสนะครับ
ส่วน True ดี
ก็คือ
แทค ก็ได้ร่วมทดสอบระบบเช่นเดียวกัน
Location Based Service นะครับ
คาดใช้เวลาในการพัฒนาอย่างรวดเร็วภายในหกเดือนหรือไม่เกิน
เข้าสู่ระบบแล้วก็เห็นว่าได้ผลดีนะครับ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย
หนึ่งปี และแผนต่อไปจะทำระบบเตือนภัยฉุกเฉินทุกรูปแบบ
ทางบริษัท True เองก็ได้ ยิง เอส
หรือ Cell Broadcast
เอ็ม เอสผ่านเข้ามาในระบบเช่นเดียวกันนะครับ
โดยประสานกับกสทช
ซึ่งหลายท่านคงได้รับสัญญาณบริเวณทำเนียบนี้นะครับ
และเครือข่ายมือถือทุกค่าย ส่วนเรื่องการปราบปรามเว็บขายปืนเถื่อน
ซึ่งการทำในเรื่องนี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้ทันทีเลย
ล่าสุดได้สั่งปิดเว็บไซต์ไปแล้ว ห้าร้อยเว็บ
ครับได้ทันทีเพราะนั้นแล้วในเรื่องนี้เนี่ย
ส่วนแพลตฟอร์ม Facebook และ Twitter
ถือว่าเป็นเรื่องที่
ที่มีการซื้อขายปืนเถื่อนนั้น
เราจะรับไปดำเนินการส่วนในระยะต่อไป
ก็ได้ขอความร่วมมือไปแล้วเช่นเดียวกัน
นะครับ เราพูดถึงเรื่องเรื่อง Cell Broadcast นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำระบบ Cell Broadcast ได้เป็นระบบที่มีความเสถียร แล้วก็ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์อะไรที่เกี่ยวข้องได้แล้วนี่ระบบนี้จะเป็นระบบเตือนภัยที่สามารถที่จะแจ้งความเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุมและมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย ต้องเรียนว่าผมเองได้ประสานงานกับทางกสทช.นะครับ แล้วก็ได้ประสานงานกับทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทั้ง เอ เอส และ True นะครับ ในเรื่องนี้แล้วก็ ต้องเรียนว่าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เหลือเพียงเฉพาะศูนย์ Command Center นะครับ
ซึ่งได้คนพูดกันเยอะ
ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นั่นสิ่งที่เราจะทำในเบื้องต้นเลยที่อยู่ในขอบเขตของเราคือว่า
กล่าวว่าจากกรณีเหตุการณ์ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน
ก็เรื่องไลน์ไลน์ที่เราใช้อยู่ใช่ไหม
ทำให้กทมเองก็ต้องพัฒนาระบบเตือนภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
LINE Alert ซึ่งเนี่ยก็ให้ทาง ท่านที่ปรึกษาไปคุยว่าจะเพิ่ม
เริ่มจากการเพิ่มฟีเจอร์
ให้ฟีเจอร์ได้ไหมปัจจุบันเราอยู่แค่เรื่องการเตือนภัยพิบัติ
ในไลน์ Alert ที่ปัจจุบันเตือนเฉพาะเรื่องฝุ่น
ซึ่งตรงนี้เราเริ่มทำมาได้ผลดีเรื่องฝุ่น
พีเอ็มสองจุดห้าเท่านั้น
พีเอ็ม สองจุดห้า แล้วก็จะเติมเรื่องน้ำท่วมเพิ่มเติม
ต่อไปอาจเพิ่มการเตือนภัยเรื่องน้ำท่วมหรือเหตุการณ์ต่างๆ
แล้วเรารวมถึง incident หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆด้วยได้หรือไม่ และสองคือ Traffic Fondue
ส่วนระบบ Traffy Fondue ก็จะเร่งพัฒนาแอปพลิเคชันภายในเจ็ดวัน
Traffic Fondue เนี่ยเรามีโครงการอยู่แล้วที่จะทำการสื่อสารข้อมูลต่างๆให้มากขึ้น
ให้สามารถแจ้งเหตุได้ด้วย
ก็จะ ให้ทางผู้ทางท่านดรจุ๊บดรวสันต์เนี่ยที่ทำ Traffic Fondue เนี่ยก็ได้พัฒนาแอปเนี่ยภายในเจ็ดวันที่สามารถแจ้งเหตุไปสู่ผู้ที่เลือกจะต้องการรับแจ้งเหตุได้ ซึ่งนี่ก็ไม่ยาก แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันซึ่งเรามีอยู่แล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร